4หมอดูชื่อดัง ชี้ตรงกัน กันยายน 2564 สุดพีค จากนี้ไปวิกฤตหนักทั้งโควิด -19 น้ำท่วม จราจล ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา หลายคนมีคำถามในหัวว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้นมีจริงไหม เพราะทุกวันนี้ ตื่นขึ้นมาแค่ได้เห็นแสงอาทิตย์ และยังมีลมหายใจอยู่ แค่นี้ก็ดีมากพอแล้ว เลยรวบรวมคำทำนายของ4หมอดูแห่งยุค ที่กระทรวงเวทมนต์การันตีแล้วว่านี่แหละของจริง มารวมให้ฟังและชี้ตรงกันว่า เดือนกันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ คือวิกฤตที่หนักหน่วง เพราะไม่เพียงจะต้องเผชิญกับภาวะโควิด -19 ที่ระบาดหนักแล้ว ยังต้องเตรียมรับมือกับทั้งภัยพิบัติน้ำท่วม รวมไปถึงการก่อจราจลที่จะเกิดขึ้นตามมาอีก เริ่มจากหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่คุ้นหู คุ้นตา และคุ้นชื่อนี้อยู่แล้ว เพราะถือว่าเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิด หลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ ก่อนหน้านี้เคยมาเล่า ตำนานโรคระบาด 100 ปีไปแล้ว ล่าสุดได้เล่าผ่านรายการแฉ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ว่าสถานการณ์ตอนนี้หนักแล้ว แต่ยังไม่หนัก เพราะหลังจากวันที่ 22 สิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะเริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเตือนว่าน้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาเยือนประเทศไทย ประมาณเดือนตุลาคม 2564 รวมไปถึงการเกิดจราจลอีกด้วย ซึ่งในวันที่ 22 สิงหาคม คือวันศาสตร์จีน คือวันที่เริ่มพีค เพิ่งเริ่มพีค ยังไม่สิ้นสุด คือเพิ่งจะเริ่มพีคตั้งแต่วันนั้น พีคไปเรื่อยๆ จนถึงอีกวันหนึ่งที่ท่านองค์นี้ได้ไปอยู่จริงจัง ก็คือวันที่ 8 เมษายนของปีหน้า และในวันที่ 22 สิงหาคม อย่างที่รู้กัน คือถ้าใครเป็นคนจีน จะรู้ว่าเทศกาลของการเปิดประตูนรก เป็นวันที่เริ่มทำบุญให้กับคนตาย วันที่ 22 สิงหาคม คือวันที่เต็มสตรีม ซึ่งเราก็รู้กันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในเมื่อมันพีคขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ และในวันที่ 8 เมษายน 2565 ตามตำนานก็จะเริ่มเห็นแสงสว่าง เหมือนจะมีเทวดาองค์ใหม่มาโปรด อาจจะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีน ซึ่งวันที่ 8 เมษายน 2565 จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเจอณขณะนี้ยังไม่พีคสุด เพราะน่าจะสูงกว่านั้น และในสัดส่วนของเดือนตุลาคม 2564 จะเตือนจริงๆ ให้ระวังอุทกภัย มีสิทธิ์น้ำท่วม บอกมานานแล้ว ให้ระวังภัยจากน้ำ และตอนนี้น้ำมันมาแล้ว ซึ่งมาจากทางเหนือ แม่น้ำโขง น้ำก็เริ่มขึ้นเยอะ กรุงเทพมหานคร ฝนก็เริ่มตก น้ำท่วม คิดดูว่าโรคระบาดมาแล้ว และน้ำท่วมก็มาอีก หลังจากนี้ให้ระวังโควิด และระวังอุทกภัย ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนธันวาคม 2564 ภาคเหนือจะเละ ทั้งดิน ทั้งโคลน เพราะป่าไม่เหลือแล้ว ภายในปีนี้แน่นอน ซึ่งไม่จำเป็นต้องบอกว่า ถ้าศึกษาหรือติดตามข่าว ก็น่าจะเกิดแน่นอน โรคไม่พอ อุทกภัยก็ตามมา และจลาจลก็ตามมาแน่นอน คนมันไม่ไหวแล้ว มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีจะกิน เป็นเรื่องของปากท้อง มันเข้าตาจนแล้ว จะบอกให้สงบอยู่บ้าน คือไม่มีกิน ก็คือไม่มีกิน เลอะเทอะแน่นอน จากนั้นอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ซึ่งได้ดูคำทำนายดวงเมือง เอาไว้ปลายเดือนกันยายนจะสูญเสียแล้ว แต่หลังจากนี้คนตายจะเป็นใบไม้ร่วง เพราะวิกฤตมันยังไม่จบ เพียงแต่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง เตือนว่าเดือนกันยายนอย่าประมาท หลังจากนี้ไปสำหรับวงการบันเทิงประมาณปลายเดือนกันยายน จะสูญเสียเรื่องชีวิต ไม่อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัย ที่เราเจออยู่นี้ ดวงเมืองของเรา หลังจาก 30 กรกฎาคมเป็นต้นไป คนตายใบไม้ร่วง วิกฤตยังไม่จบ เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นเกี่ยวกับความสูญเสีย หลังจากนี้เป็นต้นไป จะบอกว่าสิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน สิงหาคมจะต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท กันยายนคือใบไม้ร่วง ตุลาคมยืนพื้น ซึ่งให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ส่วนอุ๋มอิ๋มคนเห็นผี ได้ให้คำทำนายไว้ในเดือนกันยายนนี้ที่จะมาถึง นอกจากต้องตั้งการ์ดสูงสู้โรคภัยแล้ว ยังต้องระวังของเรื่องของน้ำท่วมอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้ทำนายไว้ และเตือนทุกคนแล้วว่าให้ยกการ์ดสูงที่สุด เพื่อให้ป้องกันตัวเองให้มากที่สุด เพราะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำงานกันหนักมากแล้ว เอาไม่อยู่แล้ว สิ่งที่ดีที่สุด เราต้องช่วยเหลือตนเอง อย่าใช้ชีวิตประมาท และปล่อยให้ความกลัวครอบงำ มันก็จะทำให้เราไม่มีสติ เพราะสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือกลุ่มคนที่เสียชีวิต และในภาพนิมิตที่เห็น คือถนนแต่ไม่มีคน แต่สิ่งที่ผ้าคลุมสีขาวคลุมอยู่ คือมันเอาไม่อยู่แล้ว และภาพที่ตัดมาเป็นสีน้ำตาลเต็มไปหมดแล้ว เราก็เห็นข่าวว่าต่างประเทศมีน้ำท่วม แต่ไม่รู้ว่าด้วยกรณีใดที่จะมาถึงไทย เขาจึงเตือนไว้ว่ายามที่ฝนตก ลมมา ความน่ากลัวของโรคระบาดจะทวีคูณมากขึ้น เขาก็ให้เราระวังแบบมากๆ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเดือน 9 น้ำสีน้ำตาล มาได้ทุกทาง โรคระบาดไปได้ทุกที่ ให้ดูแลตนเองให้มากที่สุด ปิดท้ายกันที่หมอปลายพรายกระซิบ โดยให้คำทำนายเรื่องของโรคโควิดที่จะเกิดขึ้น ที่จะหนักขึ้นในเดือนกันยายน 2564 นี้ ถ้าการจัดการไม่ดี รวมไปถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง คนไทยก็จะหนักสุดในเดือนพฤศจิกายน และมีนาคมปี 2565 และทางออกของประเทศไทยจะได้สดใส ก็ต้องประมาณเดือนสิงหาคม 2565 ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน พร้อมแนะนำให้ทุกคนมีสติ และทำบุญสวดมนต์กัน อยากให้ทุกคนมองคำว่าแย่ที่สุด มันขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี มันก็ไม่มีวันที่จะดีขึ้น สิ่งที่เห็นตอนนี้ค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักมากกว่านี้ ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้น คนไทยจะเจอกับภาวะที่หนักที่สุด สำหรับโรคโควิด-19 จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคม 2565 อีกทีหนึ่ง ซึ่งในเดือนกันยายน 2564 ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการ เปลี่ยนคน ตอนนี้สิ่งที่เห็นเป็นสองทาง ทางหนึ่งเขาลง อีกทางหนึ่งเขาไม่ลง ซึ่งทางที่ไม่ลงเห็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะกว่า ถ้าเขาไม่ลง เดือนพฤศจิกายน 2564 เป็นช่วงที่เชื้อจะกลับมาอีก เพราะเป็นช่วง import คนเข้าพร้อมกับเชื้อ หลังจากนั้นพฤศจิกายน ธันวาคม ยาวไปถึงมีนาคม 2565 เครียดเลยคนไทย ถึงแม้จะพยายามใช้ชีวิต เหมือนจะมีนา แต่เราคุมไม่อยู่แล้ว คุมไม่ทัน แล้วปัญหาคือสงสารคุณหมอมากๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าโควิด ที่ว่าจะไปเกินกว่าโรคนี้คือ ถ้าเมื่อไหร่โรคนี้มันไปผสมกับพิษสุนัขบ้า นอกจากโรคภัยจะมีน้ำเข้ามาอีก น้ำจะทำให้โลกของเราเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไป เชื้อโรคจะปะทุ และภายใน 3-5 ปี ก็จะเกิดภัยพิบัติที่ทำให้ประเทศต้องแบ่งแยกกัน โดยไม่ต้องเกิดจากการทะเลาะกัน แต่เกิดจากภัยพิบัติหนักเหมือนกัน และชัดเจนขึ้นช่วงปี 2565 ประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การดูแลอย่างรวดเร็ว การจัดการ เปลี่ยนทัศนคติแบบสุดขั้ว จากลบเป็นบวก และการคมนาคมจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว เราจะกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง ขอให้แค่เดือนกันยายน 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 ปีหน้ามันเปลี่ยนสุดๆ ทุกอย่างเราจะมีความหวัง แต่สิ่งที่กลัวที่สุด และเดือนพฤศจิกายน 2564 อย่างที่บอกว่าจะมีการนำคนอื่นเข้ามาในประเทศที่มาพร้อมกับเชื้อโรค แต่ถ้าเขาเปลี่ยนกลุ่มคนหรือเปลี่ยนที่ปรึกษา เปลี่ยนแนว ทุกอย่างมีทางแก้ไข ช่วงนี้โรคเป็นวิกฤตกลียุค มันเพิ่มบุญให้กับตนเอง การเพิ่มบุญบางทีอาจดูงมงาย แต่มันก็ยังมีความหวัง แล้วมันก็สามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้ คือคนใช้บุญมาหมดแล้ว และผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังรอดอยู่ คือคนที่มีบุญมาคอยอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์ อยากให้ทุกคนกลับมาดูแล หมั่นเพิ่มบุญให้กับตนเอง แนะนำสวดบทพาหุง บทชินบัญชร บทสวดพระกัน และบทธรรมจักรทั้ง4บทนี้ สามารถกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง ทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเรามาตลอด มันก็จะลอยขึ้นมาได้บ้าง